ให้แบบให้อะไรกับเราด้วยอะนอกจากที่ผมจะแบบแสดงเป็นสองคนนี้ใช่ปะ เหมือนผมได้อะไรจากสองคนนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ อยากเห็นพี่แฟรงค์นะผมแฟรงค์ก็อยากเห็นทุกคนนะ อย่าว่าแต่ทุกคนอยากเห็นแฟรงค์เลยผมก็อยากเห็นแฟรงค์เหมือนกันฮะ นิ้วยาวอ่ะ อวยพรให้หนูนะฮะใกล้สอบแล้ว ตั้งใจสอบนะ เอาให้ได้คะแนนดีๆฮะ โอ้ยพี่ พี่ ซอรี่พีคนี่ เพื่อนผมรู้จักเพราะว่า บิ๊กบอสเล่าให้ฟังว่าแบบพี่เป็น คน react ซีรีส์นี่พี่พี่จะ react ซีรีส์ผมปะเนี่ย นี่แบบคาดหวังนะเนี่ย นี่ นี่พี่ ซี เอฟ เสื้อ <laughs> พี่ ไม่ใช่นี่พี่แบบ react หนังผมปะเนี่ย เรียพี่ react ซีรีส์ผมไหมเนี่ยอยาก ซี เอฟ เสื้อต่อฮะเฮ้ยจริงๆผมมีเสื้อเดฟด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมเอามาโชว์ ภูมิใจมาก ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นงานเอ่อ งานใหม่นะฮะตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่นะครับคอเสื้อ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับนี่ครับหน้าหลังไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นงานมือสองนะครับใครรับได้พิมพ์ F ครับผมตัวนี้ ครับผมด้านหน้าเป็นลายอันนี้เป็นเป็นงานของวงเดฟนะครับผม นี่ครับ ใช่ตัวนี้เป็นทรงธรรมดานะครับไม่ oversize นะครับขอคนรับได้ครับ คนรับได้พิมพ์ F เสื้อเดฟครับผม ครับ โอเคครับ น้อง น้องพันห้าครับสองพันฮะ โอเคฮะ นอกจากแบบเสื้อเดฟแล้วเนี่ยผมก็ยังมี หมวกเดฟ ผมมีหมวกเดฟด้วยฮะ อันว่าแบบเรา พอเท่านี้กันดีกว่า ผมผมแบบชอบวงเดฟมาก นะครับ ถ้าใครไม่รู้นะฮะ ผมผมชอบวงนี้มาก ขายเสื้อละ คือช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไง ประเด็นอะประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ผมมามาเวร้อนเงินอยู่แล้วผมอะ ขายเสื้อราคาเท่ากับความน่ารักผม เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ในสายตา ไปอ่านหนังสือก่อนนะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับผม ชอบใครใน เอ็น ซี ที อะฮะ จีซองอะ ชอบจีซอง เอฟผ้าที่ถืออยู่ค่ะ โอ้แพงอะฮะ อันเนี้ย ผืนนี้แพง ผืนนี้แพงจริง เฮ้ย แก พวกแก ช่วงนี้แบบ ช่วงนี้ร้อนนะ ร้อนเงิน <laughs> ร้อนเนาะ ช่วงเนี้ย อยากเล่น อาร์ โอ วี กับบอบอสตาร์ ไปฝึกมานะฮะ ผม ผมอยากแพ้ ผมอยากแบบเล่น อาร์ โอ วี แล้วแพ้มั่ง แม้ว่าโดน ลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตา ไม่อยากเธอเธอเธอ จนอดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จักว่าเธอนั้นน่ารักเสียจัง ว่าเธอนั้นน่ารักจนสาแก่ใจ ตื้อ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  อยากเอา วี หนึ่งหนึ่งอะ มาดิ เดี๋ยว ช่วงนี้แบบว่างๆเนาะแบบเป็นว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ เอฟประตูหลัง อะ เอฟพ่อขา อะ กระเป๋าเอาไว้ใบนี้ฮะ ใบนี้ฮะ มีใครเอฟไหมฮะ อันนี้มีตำหนินะครับ ผมต้องแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะฮะ อันนี้ อันนี้คือมีตำหนิตรงนี้เลย ขอคนรับได้นะฮะ นี่ รอยตำหนิตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวก่อนแบบส่งไป เดี๋ยวผมทำสปาให้นะ รับรองครับ อ่า รอยหายครับ ตำหนิ ตำหนิแค่นี้แบบ ขอ ขอคนรับได้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่า พวงกุญแจเอกเอกนะครับ แบรนด์เอกเอกนะครับผม ขอคนรับได้ครับ อันนี้สาย สายรายงานเต็มหมดเลยครับ มี มีบัตรครบฮะ นี่ นี่ นี่ฮะ ของแท้แน่นอนครับ คุณลูกค้า นี่ฮะ ครบฮะ มีไหมครับ มี มีใครไหม นี่ฮะ อันนี้ อันนี้ใบครบนะครับ มี มีกล่องนะครับ ขอ ขอคนรับได้นะครับ มีตำหนิหนึ่งจุดนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนส่งไปผมทำสปาให้รับรองหายนะฮะ นี่ฮะ ขอคนรับได้นะ ขายอะไรอีกดีฮะ เอาซะละ บอบอมา stream วันไหน คือผมผมยังไม่รู้เลยครับว่าแบบผมจะ stream วันไหน เพราะว่า ผมไม่มีคอมอะ ถ้าพวกคุณส่งโน้ตบุ๊กมาให้ผมเดี๋ยวผม stream ให้ ถ้าส่งโน้ตบุ๊กมาให้ผมเนี่ย ผม stream ให้เลยเดือนหนึ่ง แบบ stream เดือนหนึ่งแบบ non donate อะ เพราะว่าแบบ stream เสร็จผมเอาโน้ตบุ๊กคุณไปขาย non donate เฮ้ยทุกคนผมแบบ เก้าอี้ตัวเนี้ยแบบผมไปงาน vivo มาใช่ปะนี่นี่งานนี้เลย The Escape งานแบบทางหนีไฟใช่ปะแล้วเขาแบบให้เก้าอี้มาเว้ยทุกคนครับ เฟี้ยวมากทุกคนด้านหลังสกรีนเป็นชื่อ Big Boom ด้วย โคตรเท่เหมือนเหมือนเป็นห้องตัวเองเลย ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นห้องตัวเอง อันนี้มีรูปไหม เจอเจอเจอ แป๊บนึงฮะ Man with dog อยากอยากฟังเพลงอะไรไหมฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังฮะ นี่นี่นี่ผมแบบ ผมมีเพื่อนใหม่ฮะ อันนี้ผมผมผมเล่าให้ฟัง ผมมีเพื่อนใหม่ ชื่อว่าโชกุนนะ ช่วงนี้ผมแบบเห่อเพื่อนคนนี้มาก ไม่เคยเห่อใครมาก่อนเลย แต่แบบพอได้รู้จักมันรู้สึกแบบ คือโชกุนอะผมผมรู้สึกนะว่าเขาเป็นคนเงียบๆแบบ เงียบเงียบอะ แล้วพอมาอยู่กับผมเนี่ยผมเอาพูดตรงๆเลย ผมเป็นคนที่แบบชอบคนคนตีนโชกุนอะไรเงี้ย แล้วผมก็ ผมก็แบบ ผมก็ร้องเพลงเนี้ยให้มันฟังตลอดเลย นี่ต้องท่อนนี้ด้วย คือคือผมแบบชอบมาก ผมชอบโชกุนมาก ไปได้ไง ถ้าผมเปิดเพลงโชกุนนางเดี๋ยวนี้ โชกุนอาจจะทำให้ผมบิน ผมผมเห่อช่วงนี้ผมแบบ feel เอฟ ซี เลย เอฟ ซี โชกุน ครับ เก้าอี้ขายไหม พวกแกเป็นไรอ่ะ พวกแกแบบ พวกแกเงินเหลือเยอะเหรอ เฮ้ย ถ้าพวกแกเงินเหลือเยอะแกโอนมาก็ได้นะ เราแบบ เราไม่ติดเลย เต้นให้ดูหน่อยอะฮะ เอาซะละ พี่กิ้งจะให้ผมเต้นให้ดูจริงเหรอฮะ บอบอขายฟิล์มหมดยังยังยังเหลืออยู่นะฮะแต่ว่าช่วงนี้ยังแบบ ไม่ได้ทำโปรโมทอะไรใหม่เลย ใช่ เพราะว่าแบบ มีมีเรื่องที่ต้องโฟกัสแต่ว่าเคลียร์แล้วแหละตอนนี้ขอแบบฮิวขึ้นมาให้แบบตัวเองหายเหนื่อยขอแบบอะไรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแบบ ทำเพื่อทุกคนนะฮะ มีมีใครอยากให้ผมเต้นไหมฮะ ผมเต้นเพลงอะไรเดียวฮะ โอนแล้วต้องได้พ่อค้า ฟิล์มฟิล์มผมซื้อได้นะ <laughs> ถ้าพวกคุณแบบ F F ของเยอะเนี่ย F ฟิล์มผมก็ได้นะฮะ สวิตช์ไฟข้างหลังขายไหมได้ฮะได้ฮะ ขายขายฮะขายขายหมดฮะขายหมดจริงตอนนี้ มีอะไรฮะ มีอะไรเดียว ผมขายบท อ่ะผมขายบทเรื่อง ฟิวเจอร์ฮะ <laughs> ผมผมขายเคส bbjs ด้วยอ่ะอ่ะ คุณคุณเอาไหม ขายเคส bbjs คุณคุณจะเอาอะไรอีกครับ ผมมีให้พวกคุณหมดแหละ คุณอยากขายอะไร เอ้ยคุณอยากซื้ออะไรอ่ะ เธอคนเดียวเธอเธอคนเดียวจะมาเกิดอาการสุดช็อก ซื้อค่ะยังฮะพี่ยังไม่ขายเลยฮะ ติดผ้าเน่าขนาดนี้จะเป็น daddy ได้ไง เง่ยเดี๋ยวนะ ประทานโทษนะ ใครโอนเงินมาสามสิบสองบาทนะ คุณ คุณโอนเงินมาทำไม มันมันขึ้นแจ้งเตือนนะ ใจเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมแบบ วันนี้แบบพี่ๆไม่ค่อยอยู่อะดิไม่งั้นแบบเปิดคอนเสิร์ตละ อ๋อนี่แต่ผมจะซื้ออันนี้อยู่ทุกคนผมจะซื้อแบบ เคยเห็นไมค์เสี่ยวมี่ปะ เคยเห็นไมค์แบบที่เอาไปร้องคาราโอเกะอะของเสี่ยวมี่อ่ะ อืม ว่าจะไปซื้ออยู่แต่ว่าหาซื้ออยู่นะครับเพราะว่า อยากแบบเอามาร้องในไลฟ์นี่แหละฮะเป็นไมค์ที่มันแบบ ไมค์ร้องเพลงอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน นะฮะ เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ขอเบอร์หน่อยค่ะพอดีโอนไปสามบาท ชี้ รวยอะ คือเรามาเวรวยเลย เฮ้ยนี่ไง โชกุนมาละเดี๋ยวเราแบบ เฮ้ย โชกุนเดี๋ยวแบบ กูทำอะไรให้มึงดูเปล่า โชกุนโชกุนอยู่เปล่าโชกุนอยู่เปล่า นี่นี่นี่ดูดูโชกุนดูโชกุนดูผมทำให้ดู แน่เท่ดิเท่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว สอนก็ได้ถ้าถ้าชอบอะถ้าชอบเดี๋ยวแบบสอนก็ได้ชื่อเพลงว่าแบบ Crazy Love ของ Proxy อะ น่าจะรู้จักปะใช่ปะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเต้นเดี๋ยวสอนเต้นรู้แหละว่ามันมันเท่ไงมันเฟี้ยวไงเดี๋ยวสอนเต้น ไม่ต้องห่วง ได้ได้เต้นแน่ๆโชกุน อ่ะชอบขำอย่างนี้คือชอบไงคือชอบใจไง นี่แบบ ขายสุดใจเอฟเสื้อบอบอฮะเสื้อเซฟฮะ ไม่มีขายนะครับผม ผมก็ไป <laughs> ซื้อมาอีกทีอะสอนเราเต้นหน่อยนะโชกุนบอก คือเอาจริงๆว่าโชกุนคือแบบ อ่ะเพลงเนี้ยมันมันมันค่อนข้างยากเลยคือคือเราไม่รู้ว่าแบบนายจะเต้นได้เปล่าอะไรเงี้ยคือคือมันค่อนข้างยากเลยมันต้องแบบ ความสามารถเฉพาะตัวด้วยแหละ ต้องแบบเก่งอ่ะคือต้องต้องเก่งไง คือเราไม่รู้ว่าแบบนายจะเต้นได้ไหมนะแต่แบบก็ก็ขอให้นายพยายามดู ใช่ นายเต้นเป๊ะมากอ่ะใช่ไหมล่ะ <laughs> คือ คือจริงๆนี่แบบ เราเป็น บิ๊กบูมพ็อกซี่ ธรรมดาอยู่แล้วโชกุน ติดตามโชกุนแล้วค่ะเอ้า เฮ้ยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวขอทานโทษนะฮะ อ่า อันนี้เป็นรายการกุศลป่ะฮะ ทำไมพวกคุณโอนตังอะไรกันมาเนี่ย การกุศลปะนี่ว่าใช่ ฉันเริ่มสงสารโชกุนแล้วนะ หยอกครับหยอกหยอกชอบชอบชอบแบบ เพลงเพลงมันแบบติดหูอะเมื่อวานผมร้องทั้งวันเลย ถามโชกุนได้เลย คิดถึงบอบอมากหนีด้อมไปแปดเดือนอืม อีกเดือนเดียวคลอดแล้วนะคืออีกเดือนเดียวแกคลอดหลานมาแบบเป็น เป็น เอฟ ซี เราแล้วนะ ถ้าสมมุติแบบแกไปนานขนาดนั้นไม่ได้หมายถึงแกท้องนะหมายถึงแบบ หมายถึงแบบมันนานจะจัดอะไรอย่างงี้ ถอดแว่นหน่อยฮะ ทำไมทำไมฮะ บอบอเหมือนแฮร์รี่ ลูกนี้ไง อยากเห็นโชกุนนะฮะ โอ้ย ยังอยู่อยู่อีกเหรอฮะ อ่ะเดี๋ยวผมผมเชิญโชกุนคุณ ว่างหรือเปล่าฮะ อยากได้เลขบัญชีผมอะฮะ เอาไปทำอะไรอะฮะโทษทานโทษฮะ บอบอสายตาสั้นหรือสายตายาวอ๋อผมสายตาสั้น สี่จุดเจ็ดห้า ฮะแต่อันนี้เป็นแว่น เขาเรียกอะไรอะที่แบบมันออกแดดแล้วมันแบบ เลนส์มันจะมืดอะ อันนั้นแหละ เอาเบอร์วอลมาเดี๋ยวโอนให้ เฮ้ย มาเวแบบอันนี้เดี๋ยวฮะ แป๊บนึงฮะ อยากหนีด้อม มาหาบอบอได้ปะ ได้เนี่ยฮะ โห ถอดและเท่ ถอดและเท่คือไงฮะ ไม่ไม่มันไม่ใช่กรองแสงมันคือมันติโกส เข้าใจปะมันติโกสคือ ออกแดดแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเปลี่ยนเป็นสีดำ มันจะ feel เหมือนแว่นกันแดด ครับ เป็นไลฟ์การกุศลมากฮะอยู่ดีก็มีโอนเงินโอนเงินโอนเข้าเรื่อยๆเลยฮะ อะไรครับเนี่ย คือไงคือแบบพวกคุณแบบไม่ได้ไม่ได้เปย์ผมนานแล้วแบบพวกคุณก็เลยแบบเอาสักหน่อยอย่างเงี้ย ไลฟ์นานแล้วนะ เอ่อเขาเรียกเลน auto เหรอฮะ I don't know จบไลฟ์แกรวยแน่ใช่ไหมล่ะ นี่ว่าจะไลฟ์สัก ถึงถึงประมาณสองทุ่มของวันพรุ่งนี้เพราะว่าแบบ ค่อนข้างที่จะร้อนเงินนะ ใช่บิ๊กบุมที่หวานหวานไหมอ๋อไม่ใช่ครับน้องอันนี้แบบ ไม่รู้ว่าหมายถึงใครเหมือนกันนะครับ ผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นครับใช่ รู้สึกว่าเต้นเต้นมันเหนื่อยอะใช่ส่วนใหญ่ผมจะชอบแบบ ชอบชอบนั่งชอบอ่านหนังสือครับใช่จะเป็น feel แบบ เป็นงั้นไปมากกว่าครับจะอ่านหนังสือส่วนใหญ่จะชอบอ่านพวกแบบ อ่าควอนตัมครับใช่ quantum marketing อะไรเงี้ยครับพวกแบบฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับ ใช่ โทษอาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับ เธอเจอออฟโรดยัง น้องคนสนิทของพี่อู๋อะเคยเคยเจอฮะเคยเจอตอนแบบ ตอนนั้นพาพี่มิกไป ไปงานอะไรสักอย่างเลยฮะเราไปเจอที่ ตอนขึ้น ไป นั่งดูที่ตึก ตึก จี เอ็ม เอ็ม ใช่ตอนนั้นพวกเขาซ้อมกันอยู่อะครับพวกแบบพี่เจลพี่เต้าอู่อะไรเงี้ยก็วงวงวงอ่า last one เขาซ้อมอยู่ผมผมเป็นนั่งดูอะก็เจอทุกคนนะ ใช่ แต่เหมือนเหมือนผมแบบไปนั่งเป็นบอทอะทุกคนผมแบบ คุยกับใครไม่ได้เลยทุกคนเขาแบบตั้งใจซ้อมมันมากเหมือนผมไปนั่ง ก็ค่อนข้างเหงา ค่อนข้างเหงาอะ บอบอเจอพี่จุงอ๋อโอ้ยพี่จุงเจอบ่อยแล้วฮะใช่เพราะว่าแบบ ค่อนข้าง สนิทเนี่ยเพราะว่าแบบเราเต้นด้วยเต้นด้วยกันอะไรเงี้ยครับบิ๊กบูมเจอวงอะไรใน T-Pop บ้างอะฮะถ้าเอาเอาเอาแค่เมื่อวานนะเมื่อวานผมเจอพ็อกซี่ ผมเจอ วงเพเซลนะฮะเพเซลแต่ว่า ผมไปยืนดูเขาร้องเพลงไงเจอวงเพเซลแล้วก็ เจอวงแบมอะเอ๊ะเจอวงแบมเจอแค่พี่มางนะแต่พี่แกไม่รู้จักผมหรอก แต่ผมรู้จักพี่แกไง แกอยู่ไอ้นี่แกอยู่ตรง เขาเรียกอะไรอะตรงเต้นอะตรงโซน dance zone อะของสยามใช่ก็เจอแล้วก็เจอพวกเอ่อ ลาสไอคอนใช่ก็เจอ แต่ ผมผมผมก็ไม่ได้รู้จักทุกคนนะ หมายถึงว่าแบบไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเรารู้จักแค่แบบเขาเป็นใครอะไรเงี้ย ใช่แต่ถ้าที่รู้จักก็จะรู้จักพวกแบบ อ่าพี่เจอพวกพวกพี่เจลพวก อ่าพี่ตาอูอะไรเงี้ยอ่ารู้จัก แล้วมีใครอีก อ่ามีโฟมิกอ่ามีโฟมิกผมรู้จักพี่นินจาอะไรอย่างงี้ ครบแล้วมั้ง หมดหมดแล้วมั้ง เหลือวงอะไรอีกอะ ใช่อ่าถ้า T-Pop ถ้าเป็นผู้หญิงก็อ่ารู้ก็ สนิทสนิทกับพันธุ์เคยเต้นเคยเต้นด้วยกันใช่เต้นด้วยกันบ่อยอะไรอย่างงี้ก็รู้จัก หรือวงอะไรอีกอะ โอ้ยเยอะ <laughs> รู้จักคนเยอะ พี่แบบพวกพี่ๆผมชอบบอกมึงรู้จักคนไปทั่วเลย ผมก็ไม่เข้าใจมันนะนะ เธอชอบเต้น บี ที บี ที มากใช่ผมผมชอบมากผมรู้สึกมันเป็นเพลงที่แบบ สนุกมันสนุกจริงๆครับ วงสุรศักดิ์แฟนเราขายฮะ Element อ๋อ Element อุ้ยสนิทเลยคนเนี้ย คนนี้สนิทเลยเพิ่งเจอเขาเมื่อวานเลย คุณแบงค์จิ ใช่ครับสนิทสนิทกับพี่แบงค์ครับเพราะว่า เต้นผมรู้จักกับพี่แบงค์มาตั้งแต่แบบ cover แล้วเพราะว่าผมกับพี่แบงค์เต้น cover วงเดียวกันนะฮะใช่แต่ก่อนเต้น cover วงเดียวกันก็ สนิทสนิทกันมาตั้งแต่ก่อนๆแล้ว พี่แบงค์วง Element ก็ฝากด้วยครับวงพี่ผมนะ ชื่อวง Element เพลงแรกชื่อเพลงติกิตาก้า วงปักกี้อ๋อปักกี้ยังไม่เดย์ฮะเดี๋ยวรอก่อนถ้าปักกี้เดย์ก็ ก็เดี๋ยวค่อยฝากอีกทีนะฮะ ใช่ช่วงนี้ก็แบบเป็นกำลังใจให้ปักกี้ก่อน ครับ รู้จัก Atlas ไหม Atlas ผม ผมเคยเคยไปเจอนะแต่ไม่รู้ว่าพี่แกจำผมได้ไหมตอนนั้น เป็นตอนที่ พี่เจลเต้น เต้น Test Me กับ โลเลอะลง TikTok อะ ใช่ผม ที่ที่เต้นสามคนอะมีพี่มิก พี่ไนท์ไนท์พี่ไนท์อัลลาแล้วก็มีพี่เจลเต้นสามคน คลิปนั้นผมเป็นคนถือกล้องนะผมเป็นคนถ่ายฮะ ใช่แต่ วงวงแอตลาสผมผมไม่เคยแบบคุยเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นนะรู้จักกับพี่กุลกุลแน่ครับ อ่าโชกุน โชกุนเป็นเพื่อนของของเพื่อนอีกทีฮะโชกุนน่าจะแบบ รู้จักกับบิ๊กบอสอะไรเงี้ยแล้วพอเจอกันผมก็เลยทักแล้วแบบผมเห็นโชกุนเป็นคนแบบ ซื่อๆดีผมผมผมชอบอะคือผมชอบ character คนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออมันน่าแกล้งอะไร ครับ มัน ผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่แบบได้ ได้กวนกวนบาทาคนนิสัยแบบโชกุนอะอะไรเงี้ย ครับ ใช่ โชโชกุนก็นั่นแหละฮะเพิ่งรู้จักเมื่อวาน เล่าประสบการณ์เข้าวงการนะครับ ประสบการณ์เข้าวงการของผมก็เข้าลูกี้ ตอน ตอนนั้นผมอยู่ประมาณช่วงม หกฮะม หก ตอนแรก เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับ แป๊บนึงฮะตอบตอบเพื่อนหน่อยนะ คือผมอ่ะเป็นเด็กที่แบบ ไม่ไม่ตามดาราเลยเหมือนผมเคยเล่าไปแล้ว รอบหนึ่งผมไม่ตามดาราเลยผมไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งตัวเองจะแบบ จะแบบ ได้มาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยผมเคยไปออยนี่แหละ เคยไปออ บีไฮฟตอนนั้นเขาออที่ขอนแก่นเป็น ของ Big Hit ใช่แล้วก็ เคยออกของ เอส เอ็ม สองทีอะ ใช่แต่ตอนนั้นตัวเองเต้นไม่เก่งแล้วตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มเต้นประมาณสองสามเดือนก็ก็พอขยับตัวได้แต่ถามว่าลายเต้นสวยไหมคือคือไม่เลยอะไรเงี้ย ใช่ตอนเต้น ตอนไปออบิ๊กฮิตก็ ไม่ไม่ผ่านเข้ารอบครับแต่ก็ยังยังดีที่แบบเป็นกำลังใจ เราคนอื่นเขาสัมเขาแบบเต้นออเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็ออกจากห้องเลยตามไปไปออพร้อมแบบเพื่อนผมพร้อมติวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยติวเตอร์เข้าไป แล้วเสร็จปั๊บ ผมตอนไปออพอผมเต้นเต้นเสร็จจำได้ตอนนั้นเต้นเพลงไฟของ ก็อตเซเว่น เต้นเสร็จเขาก็แบบเออสัมภาษณ์ผมอะไรเงี้ยตอนผมเขาสัมภาษณ์ว่าผมจำขึ้นได้ขึ้นใจเลยเขาจะเป็น feel กรรมการนั่งใช่ป่ะแล้วมีล่ามคนหนึ่ง แล้วมีกล้องตั้งตัวหนึ่ง ให้เรามองกล้องระหว่างพูด แล้วโอ้ตอนนั้นผมเก่งเลยผมแบบประสบการณ์การออดิชั่นผมเป็นศูนย์ วันนั้นวันที่ไปออบิ๊กฮิตไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยตอนนั้นผม มันผมไปเต้นอยู่เซ็นทรัลขอนแก่นนะเซ็นทรัลขอนแก่นเขาเต้นที่ชั้น G ใช่ป่ะ แล้วเขาออกกันที่ชั้นห้า แล้วเหมือนผมพาเพื่อนไปพาเพื่อนไปสมัคร ผมก็แบบ แล้วพี่ staff เขาก็ถามว่าเอาแบบเออน้องไม่ออเหรออะไรเงี้ยผมก็ อ๋อก็ได้ครับไหนๆก็แบบนั่งรอเพื่อนเนี่ยก็เอาสักหน่อยแล้วแบบตอนนั้นผมคิดอ่ะโอ้ยเต้นชิวๆสบายๆสนุกเน้นแบบ feel joy ตอนนั้น แต่พอแบบเพื่อนเข้าไปเพื่อนออกมาหน้าเครียดเนี่ยผมแบบ ผมเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเอาตัวเองมาฆ่า คือถ้าเป็นเชือกนี่ผมแบบ <laughs> ผูกคอละตอนนั้นอะ ใช่เขาก็ พอเต้นแสดงอะไรจบเขาก็สัมภาษณ์ผมแบบ ถอดเหล็กตอนไหนอะไรเงี้ยตอนนั้นเพิ่งจัดฟันเองอะเพิ่งจัดฟัน ถอดเหล็กตอนไหนแล้วก็ อืม ถามว่าแบบ ถ้าแบบได้ผ่านเข้าไปอะไรเงี้ยจะสะดวกไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถามทั่วไปอะฮะจะสะดวกไหมเราก็ตอบตอบตอบไปอะไรอย่างงี้ ใช่แต่ว่าพอแบบอีเมลมาแล้วก็เราไม่ผมผมไม่ผ่านใช่แต่ตอนนั้นคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองไม่น่าผ่านอยู่แล้ว แล้วรอบที่สองก็เป็นในนี่ เคยตอน เอส เอ็ม เปิดอ ผมผมส่งคลิปไปก่อน ตอนนั้นเขาออที่ขอนแก่นเหมือนกันส่งคลิปไปก่อนก็ได้ ได้เสร็จปั๊บ เหมือนทีนี้ต้องไปอ onsite ละตอนต้องไปออยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรในขอนแก่นแต่ตอนนั้นไม่ไปฮะ ตอนไม่ไปเพราะรู้สึกว่าขี้เกียจ ขี้เกียจอละ อืมเหมือนผม ถามว่าผมอยากอยากเป็นแบบ feel แบบ บอยแบนด์อะไรอย่างงี้ไหมผมอยากเป็นนะทุกคนแต่ณเวลานั้นผมรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมจริงๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า หนึ่งแหละตัวเองอะความสามารถยังยังไม่ถึง ใช่ผมก็เลย ไม่ได้แบบมุ่งขนาดนั้นอะอืมแต่ถ้าถามว่าแบบถ้าสักวันหนึ่งความสามารถผมถึงอะไรเงี้ยผมอยากอยากเป็นแบบ feel แบบบอยแบนด์อะไรอย่างงี้ไหมอยากแบบเต้นไปร้องไปไหมผมผมอยากเป็นนะ มันก็มันคือความฝันเด็ก cover อะ ผมเชื่อว่าแบบเด็ก cover หลายๆคนน่าจะมีความฝันอยากเป็น T-pop อะไรเงี้ยอยากเป็น T-pop K-pop อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบรู้สึกเหมือนพวกคุณแหละถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาสก็ ฝากด้วยนะฮะ ใช่ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีฮะมันสี่ทุ่มแล้วฮะไว้เจอกันวันหน้าฮะเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายฮะ